วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดัง เจ้าสัวเปรมชัย ล่าเสือดำที่ทุ่งใหญ่นเรศวร กาญจนบุรี จากกรณีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ จับนายเปรมชัยกรรณสูต ประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทย พร้อมพวกรวม4คนที่เข้าไปลักลอบล่าสัตว์ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมของกลางเป็นซากเสือดำ พร้อมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมาก ถือเป็นข่าวโด่งดังมากในเวลานั้น เพราะผู้กระทำผิดเป็นถึงระดับมหาเศรษฐีหมื่นล้าน ทำให้สังคมไทยและสื่อมวลชนจับตามองว่า สุดท้ายแล้วคดีนี้จะจบลงแบบไหน ทั้งนักอนุรักษ์ ศิลปิน และประชาชนจำนวนมาก ต่างเรียกร้องคืนความเป็นธรรมให้กับเสือดำ ขณะที่ในโครงการก่อสร้างของบริษัทอิตาเลียนไทยบางแห่ง ถูกพ่นสีสเปรย์ใส่ เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับเสือดำด้วย จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2561 นายเปรมชัย ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย พร้อมนายยงโดดเครือ คนขับรถคนสนิท นางนาทีเรียมแสน แม่ครัว และนายธานีทุมมาศ นายพราน ได้เดินทางไปท่องเที่ยวในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร โดยมีจุดหมายเข้าไปพักแรม วันที่ 4 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกได้รับแจ้งว่า พบนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งตั้งแคมป์พัก ในบริเวณจุดห้วยป่าชิ อยู่ระหว่างหน่วยที่คอง กับหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช ซึ่งเป็นจุดห่วงห้าม และห่างจากจุดที่ได้รับอนุญาตให้พัก 5 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ยังได้เข้าตรวจสอบ พบว่า นักท่องเที่ยวหนึ่งในกลุ่มนี้ คือนายเปรมชัย ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย โดยบริเวณเต็นท์ที่พักพบซากสัตว์ป่าคุ้มครอง คือไก่ฟ้าหลังเทา ซากเหนือเก่งที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง จึงได้ทำการขยายพื้นที่ตรวจสอบ พบอาวุธปืนลูกกรดติดลำกล้อง 1 กระบอก ปืนไรเฟิลติดลำกล้อง 1 กระบอก และปืนลูกซองแฝด 1 กระบอก พร้อมเครื่องกระสุนอีกมาก ใกล้กับที่พบอาวุธปืนที่ซ่อนอยู่ นอกจากนี้ ยังพบซากเสือดำถูกชำแหละ ถลกหนัง ทาเกลือ จึงทำการจับกุมบุคคลทั้ง4ราย เพื่อส่งคดีไปที่สภ.ทองผาภูมิ นายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก กล่าวกับผู้สื่อข่าวไทย PBS หลังเกิดเหตุการณ์ว่า ผู้ช่วยของเขาคนหนึ่งได้เข้าไปเตือนให้ย้ายไปในสถานที่กำหนดให้ แต่กลุ่มดังกล่าวไม่ยอมทำตาม ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เจ้าหน้าที่เห็นความผิดปกติ จึงกระจายกำลังตรวจค้น จึงพบบุคคลที่มีอาวุธอยู่ในป่า รวมทั้งเมื่อตรวจค้นในแคมป์ได้พบเนื้อสัตว์ป่าชำแหละที่อยู่ในตู้แช่ เมื่อตรวจค้นบริเวณใกล้เคียง ก็พบอาวุธปืน2กระบอก ซึ่งถูกซุกซ่อนไว้ห่างจากแคมป์ไม่เกิน10 เมตรโดยเอาเศษหญ้าปกปิดไว้ ส่วนซากเสือดำนั้นถูกพบโดยการตรวจค้นอย่างละเอียดหลังจากที่เชิญกลุ่มนายเปรมชัย มาที่ที่ทำการเขตเพื่อสอบปากคำ และรวบรวมวัตถุพยานในการดำเนินคดี หัวหน้าวิเชียรระบุอีกว่าการเจอซากเสือดำถือเป็นเหตุการณ์สั่นสะเทือนคนทุ่งใหญ่อย่างมาก ที่สัตว์ผู้ล่าอย่างเสือขนาดใหญ่ ถูกฆ่าอย่างทารุณและถลกหนังออกมา โดยไม่ได้ล่าเพื่อดำรงชีพแต่เป็นการล่าเพื่อวัตถุประสงค์อื่น มีคนสงสัยว่านายเปรมชัยกับพวก เข้าไปในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างไร คำพูดที่เจ้าหน้าที่คุยกันในวิทยุที่ว่า ให้อำนวยความสะดวกคณะท่องเที่ยวเพราะเป็นแขกของนาย คำนี้ถือเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ นางสาวกาญจนานิตยะ ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยอมรับว่า ผู้ประสานงานของนายเปรมชัยและคนติดตามรวม4คนโทรศัพท์เข้ามาขออนุญาตเข้าไปเที่ยวป่า จากนั้นได้ชี้แจงไปว่า ให้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้ตามขั้นตอน ส่วนการทำหนังสือขออนุญาต ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าอ้างว่า ผู้ประสานงานของนายเปรมชัย ได้ทำหนังสือไว้แล้วแต่เวลากระชั้นชิด จึงลงนามในหนังสืออนุญาตไม่ทัน นอกจากนี้ ยังมีคลิปเสียงปริศนาหลุดออกมา คล้ายกับว่ามีความพยายามที่จะติดสินบนเจ้าหน้าที่ จนคลิปเสียงดังกล่าว ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ต จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาตามมา ต่อมาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ นายเปรมชัยกับพวกรวม4คน ถูกควบคุมโดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิเป็นเวลา 48 ชั่วโมง ก่อนยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรก แต่ทนายความยื่นขอประกันตัว4ผู้ต้องหา วงเงินคนละ 150,000 บาท ทางด้านพนักงานสอบสวน และเจ้าหน้าที่วิทยาการเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและเก็บหลักฐานอย่างละเอียด และมีการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายเปรมชัยที่ซอยศูนย์วิจัย 3 กรุงเทพ พบอาวุธปืน 43 กระบอก และงาช้าง 4 กิ่ง ต่อมาหน่วยงานนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยาน ได้เริ่มตรวจหา DNA จากชิ้นเนื้อของสัตว์ที่ตรวจยึดมาได้ จนพบว่า เนื้อทั้งหมดเป็นเสือดำตัวเดียวกัน และเป็นเสือดำตัวเมีย นอกจากนี้ยังพบร่องรอยกระสุนจำนวน 8 รู บนหนังเสือดำและกระโหลกเสือดำ ต่อมาวันที่ 3 มีนาคม พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนคดีล่าสัตว์ป่าส่งมอบให้อัยการ เห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาใน 9 ข้อหา นอกจากนี้ทางอัยการภาค 7 มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อร่วมกันพิจารณาคดี เพื่อให้สำนวนการสอบสวนรัดกุมที่สุด และเร่งรัดการทำสำนวนการสอบสวนทุก 7 วัน วันที่ 19 มีนาคม ศาลจังหวัดทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พิพากษาคดีที่อัยการจังหวัดทองผาภูมิเป็นโจทยื่น นายเปรมชัยกรรณสูตจำเลยที่ 1 นายยงโดดเครือจำเลยที่ 2 นางนทีเรียมเสนจำเลยที่ 3 และนายธานีทุมมาศจำเลยที่ 4 โดยมี 6 ข้อหาประกอบด้วย 1. ฐานร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. ร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต 3. ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต 4. ฐานร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต 5. ฐานร่วมกันช่วยซ่อนเร้นช่วยพาเอาไปเสียหรือรับไว้ ซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยกระทำความผิดกฎหมาย 6. ฐานร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต สรุปผลคำพิพากษามีดังนี้ นายเปรมชัยกนสูตรประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทยจำเลยที่ 1 จำคุก 16 เดือน นายยงโดดเครือคนขับรถจำเลยที่ 2 จำคุก 13 เดือน นางนทีเรียมเสนแม่ครัวจำเลยที่ 3 จำคุก 4 เดือนปรับ 10,000 บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ มีกำหนด 2 ปี และนายธานีทุมมาศนายพรานจำเลยที่ 4 จำคุก 2 ปี 17 เดือน นอกจากนี้ศาลยังสั่งให้จำเลยที่ 1 ถึง 4 ร่วมกันชำระค่าเสียหายจำนวน 2 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี โดยทั้งหมดได้ยื่นหลักทรัพย์เดิมมูลค่าคนละ 400,000 บาท เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว ภายหลังฟังคำพิพากษาและการยื่นประกันตัวเสร็จสิ้น นายเปรมชัยได้ตอบคำถามท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมากที่รอการนำเสนอข่าวเพียงสั้นๆว่า ผมขอโทษ ก่อนจะขึ้นรถเดินทางออกจากศาล ส่วนหัวหน้าวิเชียรกล่าวว่า คำพิพากษา เป็นไปในทางที่ดีต่อเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไป และพอใจระดับหนึ่งต่อผลการตัดสิน วันที่ 12 ธันวาคม ปี 2562 ศาลอุทธรณ์ภาค 7 ได้นัดฟังคำพิพากษา นายเปรมชัยเดินทางมาที่ศาล โดยรถยนต์แบบตรวจการยี่ห้อแลนด์โรเวอร์สีดำ โดยใช้ไม้เท้าเดินค้ำยันมีสีหน้าสงบ สำหรับบรรยากาศภายในบริเวณศาล ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิจำนวน 25 นาย มาให้การดูแลอำนวยความสะดวก ท่ามกลางสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวจำนวนมาก โดยศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เพิ่มโทษ ให้จำคุกจำเลยที่ 1 นายเปรมชัย 2 ปี 14 เดือนไม่รอลงอาญา ส่วนจำเลยที่ 2 นายยงโดดเครือ จำคุก 2 ปี 17 เดือน จำเลยที่ 3 นางนาทีเรียมแสง จำคุก1 ปี 8 เดือน ปรับเงิน 40,000 บาท แต่ให้รอลงอาญา2 ปี และจำเลยที่ 4 นายธานีทุมมาศซึ่งรับสารภาพว่าเป็นคนยิงเสือดำ จำคุก2 ปี 21 เดือน อย่างไรก็ตามขณะนี้ ทั้งหมดยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวสู้คดีในชั้นฎีกา นับเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ ที่คนไทยทั้งประเทศต่างจับตารอคอยวันพิพากษาของศาลฎีกาว่า สุดท้ายแล้ว คดีล่าเสือดำทุ่งใหญ่นเรศวร จะจบลงแบบไหนกันแน่ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ